คำว่าการันตี คำว่า 30%ในเดือนเดียว มันเหมือนเสียงแหลมเล็กที่เจาะทะลุความมุ่งมั่นของเอก ต้นไม้ที่เขาเพิ่งปลูก กองทุนรวมดัชนี เขาเพิ่งมาเปิดดู มันโตช้าเหลือเกิน บางวันก็ปวก บางวันก็ติดลบ มันดูน่าเบื่อเมื่อเทียบกับ 30% เพื่อนร่วมงานคนนั้นโชว์หน้าจอมือถือให้เขาดู กราฟสีเขียวที่พุ่งทะยาน ตัวเลขผลกำไรที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดูสิ ฉันเพิ่งถอยนาฬิกาใหม่ เดือนหน้าว่าจะจองรถ มันง่ายมาก แค่โอนเงินไป แล้วก็รอรับปันผล เอกเริ่มสงสัย เขากำลังทำอะไรผิดหรือเปล่า เขากำลังช้าไปไหม ทำไมเขาต้องมานั่งทำงานเสริมเหนื่อยๆทำไมเขาต้องมานั่งประหยัด ในเมื่อมีทางลัดที่ง่ายขนาดนี้ ความรู้สึกที่เขาเคยมีตอนติดหนี้ ความรู้สึกที่อยากได้อะไรเร็วๆ ความโลภ มันเริ่มคืบคลานกลับเข้ามาในใจ เขาเอาเรื่องนี้ไปคุยกับลุงปราดด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไป ลุงครับ กองทุนที่ลุงว่ามันโตช้าไปหน่อยนะ ผมเจออันใหม่ เขาว่ามันดีกว่า ลุงปราดมองหน้าเอก แววตาที่เคยอบอุ่น บัดนี้ดูเรียบเฉย แล้วเธอกลับไปถามเพื่อนเธอหรือเปล่า ว่าไอ้ 30%นั่น มันมาจากไหน เอกอึกอัก ก็เขาว่ามันเป็นการลงทุนอะไรสักอย่างที่ต่างประเทศ มันซับซ้อน แต่เขาการันตี ลุงปราดถอนหายใจ การันตีไม่มีอยู่จริงในโลกการลงทุน มีแต่ในโลกของการหลอกลวง ลุงเล่านิทานเรื่องนักเดินเรือผู้หลงเสียงเพลงของไซเรนให้เธอฟังดีกว่า กาละครั้งหนึ่ง มีนักเดินเรือผู้กล้าหาญเขาเดินผ่านน่านน้ำที่ปลอดภัยมานับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินเสียงเพลง เสียงที่ไพเราะ ลึกลับ และเย้ายวน เสียงนั้นคือเสียงของไซเรน อสูรกายในคราบหญิงงาม ที่ร้องเพลงล่อนนักเดินเรือให้เข้าไปหา กัปตันเรือคนอื่นๆ ที่เคยได้ยินเสียงนี้ พวกเขาจะเอาขี้ผึ้งอุดหู หรือมัดตัวเองไว้กับเสากระโดงเรือ เพราะพวกเขารู้ว่าปลายทางของเสียงเพลงนั้นคือโขดหินและความตาย แต่นักเดินเรือคนนี้ เขามั่นใจ เขาคิดว่าเขาคุมเรือได้ เขาคิดว่าเขาแค่เข้าไปใกล้ๆ ดูให้เห็นกับตา แล้วเขาจะวนเรือกลับออกมาทันที เขาถอนสมอกางใบ แล้วมุ่งหน้าไปยังทิศที่เสียงเพลงดังมา เสียงเพลงยิ่งดัง เขาก็ยิ่งเร่งความเร็ว เขาเห็นภาพลวงตาของเกาะสวรรค์ ทรัพย์สมบัติและความมั่งคั่ง เขาหลงลืมทุกอย่าง ลืมเป้าหมายเดิม ลืมคำเตือน และก่อนที่เขาจะรู้ตัว ท้องเรือของเขาก็กระแทกเข้ากับโขดหินที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ เรือของเขาแตกเป็นเสี่ยงๆ และเขาก็ถูกกลืนหายไปในเกลียวคลื่นพร้อมกับเสียงหัวเราะของเหล่าไซเรน เอกนั่งฟัง เหงื่อซึมที่ฝ่ามือ เสียงกระซิบของเพื่อนเธอน่ะคือเสียงเพลงของไซเรน ลุงปราดพูดเรียบๆมันร้องเรียกความโลภในใจเธอ มันสัญญาทุกอย่างโดยที่เธอไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วผมควรทำยังไง เอกถามเสียงสั่น เธอต้องเลือกว่าจะเป็นนักเดินเรือแบบไหน คนที่เอาขี้ผึ้งอุดหู แล้วมุ่งหน้าไปตามแผนที่ของตัวเอง แม้ว่ามันจะช้า หรือว่าคนที่ยอมเสี่ยงทั้งชีวิตเพื่อภาพลวงตา เอกกลับมาที่ทำงาน ความขัดแย้งในใจมันรุนแรงเหลือเกิน วันรุ่งขึ้น เพื่อนคนนั้นเดินมาตบไหล่เขา ว่าไง ตกลงจะลงไหม นี่โอกาสสุดท้ายแล้วนะ รอบหน้าเขาไม่รับแล้ว เพื่อนเขามองหน้า เขาเห็นภาพเรือที่กำลังจะล่ม เขาสูดหายใจลึก แล้วตอบไปว่า ไม่ล่ะ ขอบใจมาก ทางของฉันมันช้ากว่านี้หน่อย เพื่อนเขามองอย่างดูแคลน เออ ก็แล้วแต่ ก็ทนจนต่อไปแล้วกัน เอกรู้สึกเจ็บ แต่เขาก็รู้สึกโล่งอย่างประหลาด หลายเดือนต่อมา ข่าวหน้าประทับหน้าหนังสือพิมพ์ พาดหัวตัวโต ทลายแชร์ลูกโซ่ หลอกลงทุน ความเสียหายหลายร้อยล้าน เอกเห็นภาพของเพื่อนร่วมงานคนนั้น ถูกตำรวจคุมตัว ใบหน้าซีดเผือด และเขาก็เห็นชื่อของการลงทุนที่การันตี 30%อยู่ในข่าวด้วย เอกทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิด เขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงโดยที่ไม่ต้องจ่ายมันด้วยตัวเอง เขาเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เขาเรียนรู้ว่าการลงทุนที่แท้จริง คือการแข่งขันมาราธอน ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร เขากลับมาที่หน้าจอการลงทุนของเขา มองดูต้นไม้ที่ยังคงเติบโตอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เขาไม่รู้สึกว่ามันช้าอีกต่อไปแล้ว เขากลับมายังเส้นทางที่ช้าแต่ชัวร์และเขาเริ่มเข้าใจพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการลงทุน พลังที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า